สวัสดีครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DIY Amplifier นะครับสำหรับในวันนี้ก็จะมาทดลองวงจรฟิลเตอร์นะครับสำหรับวงจรที่จะมาทดลองในวันนี้ก็จะเป็นวงจร High Pass Filter นะครับ วงจร High Pass Filter ก็คือจะเป็นวงจรกรองความถี่สูงผ่านสำหรับในวันนี้นะครับจะมาทดลองวงจร High Pass Filter ตัดความถี่ที่ 20 Hz นะครับโดยส่วนมากแล้วหลายๆคนนะครับก็อาจจะเคยเห็นวงจร High Pass Filter ตัดความถี่ในระดับกิโลเฮิรตซ์ขึ้นนะครับส่วนมากวงจร High Pass Filter ที่ตัดความถี่ต่ำๆจะไม่ค่อยเห็นสำหรับในวันนี้นะครับด้วยความสงสัยและก็อยากจะรู้ก็เลยจะมาทดลองดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไร สำหรับในการกรองความถี่นะครับถ้าไล่ความถี่ตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์ นะครับไล่ตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์ไปจนถึง 20 กิโลเฮิรตซ์ ถ้าเกิดว่าเราตัดความถี่ที่ 1 กิโลเฮิรตซ์ สมมุตินะครับ ที่ 1 กิโลเฮิรตซ์ ความถี่ที่จะผ่านไปได้ดีที่สุดนะครับก็คือ จะเป็นช่วงความถี่ตั้งแต่กิโลเฮิรตซ์ขึ้นไป นะครับสำหรับวงจร High Pass Filter ส่วนความถี่ที่ต่ำกว่า 1 กิโลเฮิรตซ์นะครับความดังก็จะค่อยๆลดลงลดลงทีละน้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้เสียงที่เราได้ยินชัดมากที่สุดนะครับก็คือจะเป็นเสียงตั้งแต่ 1 กิโลเฮิรตซ์ขึ้นไป ส่วนเสียงที่ต่ำกว่า 1 กิโลเฮิรตซ์ลงมานะครับ เราก็จะได้ยินเบาลงนะครับยิ่งความถี่ต่ำลงมากแค่ไหนเสียงก็จะยิ่งเบาลงมากแค่นั้นนะครับ แต่สำหรับในวันนี้นะครับ ผมจะมาทดลองตัดความถี่ที่ 20 เฮิรตซ์นะครับ ก็คือจะเป็นตรงนี้ ทีนี้ความถี่ที่จะผ่านวงจร High Pass Filter ไป ก็จะเป็นความถี่ตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์ขึ้นไปนะครับส่วนต่ำกว่า 20 เฮิรตซ์ก็จะ ถูกกรองออกเสียงก็จะเบาลงนะครับทีนี้เสียงที่ออกมาให้เราได้ยินนะครับเราก็จะได้ยินตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์ขึ้นไปสำหรับในวันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมจะมาทดลองและก็ ฟังเสียงดูก็มาฟังไปพร้อมๆกันนะครับว่าเสียงจะเป็นอย่างไรสำหรับวงจรในวันนี้นะครับก็จะไม่มีอะไรมากมายก็จะใช้อุปกรณ์ประเภท passive นะครับ ใช้อุปกรณ์อยู่2ตัวก็คือตัว capacitor แล้วก็ตัว resistor นะครับ วงจรก็ง่ายๆนะครับ พื้นฐาน สัญญาณที่เข้ามาก็จะผ่านตัว capacitor หรือตัว C นะครับ สัญญาณขั้วบวกนะครับ จะผ่านตัว C แล้วก็ออกไปที่ดอกลำโพงขั้วบวกนะครับ ส่วนตัว resistor ตัวต้านทานนะครับ ก็จะดึงเอาสัญญาณหลังจากตัว C นะครับ ลงไปที่ ground ก็จะเป็นการกรองเอาความถี่ต่ำลง ground ไป วงจรก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาณจาก power amp ก็ออกไปที่ลำโพงนะครับสำหรับลำโพงที่จะนำมาทดลองในวันนี้ก็จะเป็นลำโพง tweeter เป็นชนิดปากจรวดนะครับ เป็น tweeter ตัวไม่ใหญ่นะครับ tweeter เป็นปากจรวดปกติแล้ววงจรที่อยู่ในตู้ลำโพงนะครับ ตัวเดิมที่ผมได้ออกแบบไว้ตัวเดิมจะตัดความถี่ที่ประมาณ 3 กิโลเฮิรตซ์นะครับ แต่ในวันนี้จะมาทดลอง 20 เฮิรตซ์ก็สำหรับค่าอุปกรณ์นะครับ ตัว C ก็จะใช้อยู่ที่ 16 ไมโครฟารัดนะครับ ส่วนตัว resistor หรือตัว R ก็จะใช้ค่าความต้านทานอยู่ที่ 500 โอห์มนะครับ ก็มาลองดูนะครับว่าเสียงจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเค และนี่ก็คือตู้ลำโพงที่จะนำมาทดลองในวันนี้นะครับ อันดับแรกก็ต้องถอดตะแกรงหน้าออกก่อนนะครับ โอเคนะครับ และนี่ก็คือดอกลำโพง tweeter ที่จะนำมาทดลองในวันนี้นะครับ โอเค และนี่ก็คือวงจร High Pass Filter ตัวเดิมนะครับที่ใส่เอาไว้สำหรับวงจรตัวเดิมนี้นะครับ ก็จะตัดความถี่อยู่ที่ประมาณ 3 กิโลเฮิรตซ์ก็จะมีตัว C แล้วก็ตัว R เป็นวงจร High Pass Filter อยู่สำหรับในวันนี้นะครับก็จะมาเปลี่ยนเป็นวงจร High Pass Filter ที่ตัดความถี่ 20 เฮิรตซ์นะครับ ก็มาลองฟังเสียงดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค อันดับแรกต้องถอดตัวเดิมออกก่อนนะครับ โอเคครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตู้ฝั่งนี้ก็คือเปลี่ยน High Pass Filter แล้วนะครับ ส่วนตู้นี้ก็จะเป็นตู้เปรียบเทียบนะครับ ตู้นี้ก็คือจะเป็นตู้ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนวงจร High Pass Filter ก็จะมาลองฟังเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างที่เปลี่ยนแล้วกับยังไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ตัวนี้จะตัดที่ 20 Hz ส่วนตัวนี้ก็จะตัดที่ประมาณ 3 กิโลเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็จะมาลอง boost ความถี่ของ EQ แต่ละก้านดูนะครับว่ามันจะมีความแตกต่างหรือเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ โอเค อันดับแรกผมจะฟังเสียงตู้ที่ยังไม่เปลี่ยนวงจร High Pass Filter ดูก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมาฟังตู้ที่เปลี่ยนวงจร High Pass Filter แล้วนะครับ โอเค ทดลองครั้งแรก ผมจะเปิดแต่เฉพาะเสียง tweeter ก่อนนะครับ ก็คือต่อแต่เฉพาะดอกเสียงแหลมก่อนนะครับ โอเค ลองเสียงข้างที่ยังไม่เปลี่ยน network นะครับ เห็นนะครับ ตอนนี้เป็นเสียงตู้ฝั่งขวามือนะครับ ลองแต่เฉพาะเสียงแหลมดอก tweeter นะครับ เสียงประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาฟัง High Pass Filter 20 Hz กันดูนะครับ ตอนนี้เป็นเสียงตู้ฝั่งซ้ายมือนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เสียงก็จะมีกระเดื่องมานิดนึง มันจะมีเสียงกระเดื่องจิกออกมานิดนึงนะครับ โอเคครับ ทีนี้จะมาลอง boost EQ แต่ละความถี่ดูนะครับ ดูว่าจะมีความแตกต่างยังไงนะครับ อันดับแรกผมจะทดลองเสียงฝั่งที่เป็นวงจร High Pass Filter 20 Hz ก่อนนะครับ ก็คือเป็นฝั่งที่เปลี่ยนวงจร High Pass Filter ไปนะครับ โอเค จะเป็นฝั่งนี้นะครับ ก็มาลอง boost EQ แต่ละความถี่กันดูนะครับ โอเค จะเริ่มจากที่ 10 กิโลเฮิรตซ์ก่อนนะครับ ก็มาดูความแตกต่างนะครับ 20 กิโลเฮิรตซ์เสียงมานิดนึงนะครับ อาจจะเป็นเพราะดอกลำโพงไม่ตอบสนองความถี่เสียงนะครับ ตอบสนองความถี่เสียงไม่ดี ลอง 16 กิโลเฮิรตซ์ครับ โอ้อันนี้มานะครับ 16K มาเยอะ 12 10K ไม่ boost นะครับ ลอง 8K ครับ โอ้ 8K มานะครับ ลอง 5K 5K มานะครับ ลอง 4K นะครับ 4K ก็มานะครับ ลอง 3.15K นะครับ 3.15 ก็มานะครับ 2.5K นะครับ 2.5K ก็มานะครับ ดู 2K นะครับ 2K ก็มานะครับ อันนี้จะไม่บูตนะครับ เพราะว่าเป็นเสียงที่ปรับไปแล้ว ดู 1K นะครับ 1K ก็มานะครับ ทีนี้ดู 630 เฮิรตซ์นะครับ 630 เฮิรตซ์ก็มานะครับ เดี๋ยวลอง 500 เฮิรตซ์ดูครับ 500 ก็มานะครับ เดี๋ยวจะลอง 315 ดูนะครับ 315 ฟังไม่ออกนะครับ แต่มาอยู่นะครับ แต่ว่ามาไม่เยอะ ลอง 250 ดูนะครับ 250 แทบจะฟังไม่ออก แต่รู้สึกว่าจะมาอยู่นะครับ 200 มานิดนึง 160 ฟังไม่ออกนะครับ 125 น่าจะไม่มาแล้วนะครับ 100 มีนิดนึง 63 ครับ 63 ฟังไม่ออกนะครับ ลอง 40 เฮิรตซ์ครับ 40 เฮิรตซ์ไม่มานะครับ 31 เฮิรตซ์ ฟังไม่ออก โอเคครับ เสร็จไปแล้วนะครับฝั่งหนึ่ง ทีนี้มาฟังเสียงฝั่งที่เป็นวงจรฟิลเตอร์เดิมๆนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น 3 กิโลเฮิรตซ์อยู่นะครับ โอเค มาลองฟังดูนะครับ โอเค ลอง 20 กิโลเฮิรตซ์ดูครับ มานิดเดียว 16K 16K มาแต่มาไม่เยอะนะครับ ดู 8K นะครับ 8K มา แต่มาเป็นแบบแหลมๆนะครับ 5K ครับ 5K มานะครับ 4K 4K มานะครับ 3.15K มานะครับ 2.5K มานะครับ 2K ครับ มาแต่ไม่เยอะนะครับ ดู 1K นะครับ มาแต่น้อยนะครับ มาไม่เยอะ 630 เฮิรตซ์ครับ แทบจะไม่มาเลยครับ ไม่มานะครับ เมื่อกี้ที่ทดลองตัว High Pass Filter 20 เฮิรตซ์นะครับ ตัว 630 มานะครับ แต่ตัวนี้ มานิดเดียวนะครับ เริ่มจะลดแล้ว 315 เฮิรตซ์ครับ มานิดเดียว เบามาก 250 ฟังไม่ออกครับ ไม่มา 200 มานิดหนึ่ง 160 ฟังไม่ออกครับ แยกไม่ออก 125 ไม่มา 100 เฮิรตซ์ครับ ไม่มา 63 เฮิรตซ์ครับ ไม่มา 40 เฮิรตซ์ครับ ไม่มาแล้วครับ 31 เฮิรตซ์ไม่มา โอเค เดี๋ยวผมจะลองทั้งสองข้างดูพร้อมกันนะครับ ลองเปรียบเทียบนะครับ
หายเข้ากลีบเมฆนะครับ เวลา 16:30 น.ของเมื่อวานที่ผ่านมาครับ พันตำรวจโทสมภพเชื้อทอง รองผู้กำกับการปราบปรามสภ.เมืองชุมพร
ดูฝั่ง 20 เฮิรตซ์นะครับ
คนร้าย
High Pass Filter 20 เฮิรตซ์ผมจะ boost ความถี่ 630 เฮิรตซ์
ชุมพร ตำบลวังไผ่อำเภอ
มานะครับ
จังหวัดชุมพรครับ
630 มา ทีนี้ผมจะ boost ตัว High Pass Filter 3 กิโลเฮิรตซ์
30-40 ปี
ไม่มาครับ 630 ไม่มาเลยครับ
ด้านหลังของเสี่ยแจ๊บ
ดูตัว 20 เฮิรตซ์ครับ
สวมรองเท้าผ้าใบ
630 มาครับ
สวมโม่งสีดำ
นี้มาดูตัว 1K ครับ
ตาครับ
boost ข้างนี้
ผ้าสีน้ำตาลแบบหูหิ้ว
1K มานะครับ
เยาวราช
เดี๋ยวดูข้างนี้ครับ
ก่อนชายคนดังกล่าวสิล่วง
เบามากเลยครับ มาเบามาก
ใช้อาวุธ
ดู 2K นะครับ
ส่องไปทางพนักงาน สาวของห้างทองสามคนที่กำลัง
โอ้ มาเยอะมากเลย
ลงบันทึกรายละเอียด
ดูข้างนี้บ้างครับ
โดยคนร้ายได้บอกให้พนักงาน
เบามากครับ ทีนี้มาดู 3.15 กิโลเฮิรตซ์ดู
สีน้ำตาลให้
ข้างนี้ครับ โอ้ มาเยอะเลยครับ
แขวนโซ่อยู่
ดูข้างนี้บ้างครับ
เบื้องต้นตำรวจกับพนักงานทั้งสามคน
โอ้ มาเยอะเหมือนกันครับ ตัว High Pass Filter ที่ตัดความถี่ประมาณ 3 กิโลเฮิรตซ์ ตัวนี้เริ่มมาแล้วครับ ตั้งแต่ 3 กิโลเฮิรตซ์ขึ้นไปนี่ เสียงเริ่มออกนะครับ แต่ถ้าต่ำกว่านี้ลงไปนี่เสียงเริ่มเบามาก แต่ตัว High Pass Filter 20 เฮิรตซ์ที่เปลี่ยนไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือไล่ความถี่ลงไปได้ต่ำมากเลย ขนาด 630 เฮิรตซ์ยังออกนะครับ 500 เฮิรตซ์ก็ยังออกนะครับ นี่คือความแตกต่างนะครับ
แต่ก็บ่สามารถจับตัวคนร้าย
โอเคครับ หลายๆคนก็คงจะเห็นความแตกต่างกันแล้วนะครับ ว่าวงจร High Pass Filter ที่ตัดความถี่ต่ำๆกับตัดความถี่สูงๆมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็อย่างที่ผมได้เขียน curve ให้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตัดความถี่ที่ 1 กิโลเฮิรตซ์นะครับ เป็น High Pass Filter ก็คือความถี่ตั้งแต่ 1 กิโลเฮิรตซ์ขึ้นไปนะครับ ก็จะออกมาได้ดี ส่วนความถี่ที่ต่ำกว่า 1 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ก็ จะเบาลงนะครับ เสียงก็จะเริ่มเบาลง ส่วน High Pass Filter ที่ตัดความถี่ที่ 20 Hz นะครับ ความถี่ที่ต่ำกว่า 20 Hz ลงไปนี่ก็จะถูกกรองออก เสียงก็จะเบาลงนะครับ ส่วนความถี่ตั้งแต่ 20 Hz ขึ้นไปนะครับ ก็จะออกมาปกตินะครับ อันนี้ก็คือวงจร High Pass Filter นะครับ มีอุปกรณ์ 2 ตัว มีตัว Capacitor กับตัว Resistor นะครับ ต่อในลักษณะนี้กันอยู่นะครับ โอเค ก็เห็นความแตกต่างกันแล้วนะครับสำหรับผมในการใช้งานจริงๆ ก็ส่วนมากแล้วก็จะต้องการให้ความถี่เสียงออกมาได้เยอะที่สุดนะครับ โดยจริงๆแล้ววงจร Network นะครับที่ใส่กับดอก tweeter หรือเสียงแหลม ส่วนมากแล้วก็ไม่ค่อยจะจำเป็นสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี crossover network แบบ Active แล้วนะครับ ก็คือจะเป็นเครื่องนะครับ อันนี้มีไฟเลี้ยงในวงจรนะครับ ก็คือตัว High นะครับ ตัว High นี่ก็จะมีความถี่กรองอยู่ข้างในเครื่องแล้วนะครับ ก็สามารถตัดความถี่ได้ตามต้องการนะครับ คือถ้าเราอยากตัดความถี่เสียงแหลมที่ตรงไหนก็สามารถปรับในเครื่องได้เลยนะครับ ซึ่งไม่ต้องไปใช้วงจร High Pass Filter ก็ได้ ก็คือที่ผมได้ใส่เอาไว้นะครับ จุดประสงค์หลักๆ แล้วก็คือใช้ป้องกันไฟ DC รั่วออกไปที่ลำโพงนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ดอกลำโพง tweeter ขาดได้นะครับ เวลาที่ Power Amp มีปัญหานะครับ ผมก็เลยทำการตัดความถี่ไว้ที่ 20 Hz นะครับ ก็คือดูที่ cross นะครับ Crossover Network มันจะมี volume ปรับความถี่อยู่ 2 ตัวนะครับ 2 จุด ก็คือมันจะมีจุดตัดอยู่ 2 จุดนะครับ volume ตัวนี้นะครับ ตัดความถี่ระหว่างเสียงเบสกับเสียงกลางนะครับ ส่วน volume ตัวนี้ก็จะตัดความถี่ระหว่างเสียงกลางกับเสียงแหลมนะครับ ซึ่งเสียงแหลมก็จะถูกตัดอยู่ตรงนี้นะครับ ความถี่ถ้าเราปรับตั้งไว้ที่ประมาณ 3.5 กิโลเฮิรตซ์ความถี่เสียงแหลมนะครับ ก็จะถูกตัดอยู่ที่ 3 ประมาณ 3 กิโลเฮิรตซ์ 3.5 กิโลเฮิรตซ์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นแล้วโทนเสียงที่ออกมาก็จะออกมาในย่านนี้นะครับ ส่วนความถี่เสียงในย่านนี้ออกไปนะครับ ก็จะไม่ค่อยออก ในการตัดความถี่นะครับ ตัว Active จะตัดความถี่ได้ดีกว่าแบบ Passive แบบนี้นะครับ ซึ่งแบบนี้ก็ไม่ค่อยจะจำเป็นสักเท่าไหร่ ถ้าใส่เข้าไปแล้วมันจะทำให้ความดังลดลงนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มาทดลองเล่นๆกันดูเฉยๆนะครับ ทดลองเพื่อให้รู้ ก็นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมทดลองดู แต่ก่อนผมก็ตัดแต่ความถี่สูงๆนะครับ ซึ่งเวลาปรับ EQ แล้วเสียงแหลมมันไม่ค่อยมานะครับ ทีนี้ก็เลยมาลองตัดความถี่ต่ำๆดู แล้วก็มาลอง boost EQ ก็ปรากฏว่าความถี่ออกมาเยอะนะครับ ซึ่งบางงานที่เราใช้นะครับ เราก็ต้องการเสียงแหลมที่มันต่ำๆนะครับ คือโดยเฉพาะในงานที่จะต้องใช้ไมค์นะครับ โดยเฉพาะการร้องเพลงบางครั้ง นะครับ บางคนคือแต่ละคนโทนเสียงนี่มันจะแตกต่างกันมาก บางคนเสียงแหลมอยากจะ boost ที่มันเป็นเสียงกลางๆขึ้นมา บางครั้งมัน boost ไม่ออกนะครับ มันก็มีแต่แหลมๆอย่างเดียว อันนี้ก็ต้องมาแก้ไขที่วงจรกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ผู้ตายก็เป็นคนเงียบ